สวัสดีครับสวัสดีครับช่องเกษตรอีสานพื้นบ้านครับ อ่ามาเมื่อนี้ผมก็จะได้มาปลูกผักขะแยงครับอ่าผักขะแยง ส่วนมากคนก็สิหูคือสิหูจักกันแทบสุคนเนาะครับเนาะผักขะแยงครับเอาจะใส่ ต้มปลาต้มกบหรือว่าแกงหน่อไม้ครับคนเฮาก็นิยมกินดีอยู่ครับผักขะแยง ผมจะปลูกมื้อนี้ผมก็จะปลูกไว้ถ้าขายครับส่วนมากเพราะว่าผมเป็นร้านค้าครับผมปลูกไว้จะขายเนาะครับเนาะ ทั้งกินทั้งขายนะครับอ่าแต่ผักขะแยงก็จะมีอยู่สองแบบครับ แบบหนึ่งก็จะเป็น อ่าตัวนี้จะเป็นใบใหญ่อ่าเดี๋ยวผมจะเอาแบบนึงให้เบิ่งครับ จะมีสองแบบ อ่าผักกระแยงจะเป็นจะมีอยู่สองแบบครับอ่าแบบนี้จะเป็นใบใหญ่เนาะครับเนาะ แบบนี้จะเป็นใบหน่อยใบแหลมๆครับ แต่ว่าความหอมกะ กะใบใหญ่จะหอมกว่าครับแต่ใบหน่อยกะกะหอมอยู่ครับแต่กะบ่สู้ใบใหญ่เนาะครับเนาะมื้อนี้ผมจะมาปลูกก็จะเป็นพันธุ์ใบใหญ่ครับอ่าพันธุ์ใบหน่อยผมก็ปลูกไปเนี่ยครับ อ่าเดี๋ยว นี่ครับแปลงที่ผมเตรียมไว้ครับ อ่า แปลงที่ผมเตรียมไว้จะปลูกนะครับเนาะตัวนี้ก็จะเป็น หน้าน้อยๆครับอ่าหน้าน้อยๆหัวใหญ่ครับตัวนี้ครับ สามเมตรคูณสามเมตรนี่แหละครับปลูกไว้นี่ก็ใครแม่นพูดถึงกันคือ ผักกระแยงเต็มพื้นนี่ก็ สามารถเก็บขายได้เบิดปีเลยครับ หลังจากปลูกแล้ว ก็บ่มีหยังหลายหรอกครับผักกระแยงหลังจากปลูกแล้วก็แค่ พังน้ำใส่นิดเล็กหน่อยแล้วก็อยากให้งามก็เอาขี้งัวหยังมาหว่านหรือว่าปุ๋ยหว่านลงสิครับแค่นั้นก็ เราเก็บอย่างเดียวครับบัดนี้นะเดี๋ยวผมจะปลูกครับปลูกก็สิซ้ำแบบดำหน้านะครับปลูกไปคือดำหน้านี่นะครับ ปลูกง่ายครับผักกระแยงปลูกง่ายครับ ปลูกกินเองครับไม่ต้องไปซื้อเขาครับเนี่ยพอเฮ็ดได้ครับ เนี่ยพอปลูกกินได้ก็ปลูกกินเองครับน่าก็ซอยประหยัด ไปอีกครับ ลด ค่าใช้จ่ายเฮาไปอีกครับ ทั้งกับบ่แพงหรือไปซื้อเพิ่นก็มาละห้าบาทครับคันไปบ่มีเวลาปลูกก็ ซื้อกินเอาก็ได้ครับ แต่คันไผมีเวลาปลูกก็ปลูกกินเองครับ อาจังมานำหัวน้ำสวนเฮา คือเฮาจะกิน ต้มกบต้มปลาครับบ่ต้องไปแล่นฮอดตลาดครับ เก็บน้ำหัวน้ำสวนเจ้าของ มาใส่ต้มกบต้มปลาก็สามารถ หอมได้กินได้ครับบ่ต้องแล่นถึงตลาดครับ อ่าตอนนี้ก็ปลูกไปแล้วครับ แต่บ่เต็มหน้าปานใดผักกระแยงเบิดก่อนเดี๋ยวก็ค่อยปลูกไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมก็จะพาเบิ่งตัวผมปลูกไว้บ่บ่โดนนะครับบ่หลายมื้อ นี่ครับตัวนี้ ก็เริ่มแตกแตก แตกกอขึ้นมาครับตัวน้อยๆมันแตกขึ้นมาปลูกบ่หลายมื้อเด้อครับนี่ ปลูกประมาณบ่พออาทิตย์ครับ นี่ปงขึ้นมาเบิดล่ะ นี่ผมมามันเน็บลงครับ แตกขึ้นมาเบิดล่ะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นพันธุ์พันใบหน่อยครับอ่าตัวนี้จะเป็นพันใบหน่อย นี่แหละครับแตกขึ้นมาปลูกง่ายครับปลูกง่าย ห้ามขันมีพื้นที่เล็กๆหน่อยๆครับห้ามก็บ่ต้องจำเป็นต้องซื้อทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะน้ำหัวน้ำสวนห้ามปลูกไว้แต่กินเองกับบ่พิษครับ เวลาเราจะกินต้มกบต้มปลาอย่างเงี้ยก็ สามารถ เก็บมาใส่ได้ครับเราบ่ต้องแล่นซื้อของตลาดเนาะครับ ตัวนี้ก็ผมดำไปนี่ครับ บ่เกินอาทิตย์ครับแล้วก็ปง ปงขึ้นมาใหม่ครับตามันจะปงขึ้นมาใหม่ครับ ง่ายครับง่ายง่ายง่ายปลูกผักกระแยงถือว่าง่ายอีหลีครับ ดูแลก็ง่ายครับปลูกก็ง่ายครับ กินก็กินกินกินก็ง่ายอีกครับ อ่าคันมีไผอยากปลูกเนาะครับเนาะก็สามารถปลูกได้ครับ ตัวนี้ก็ เบี้ยพันธุ์มันต้นพันธุ์ก็เฮาซื้อมาน้ำตลาดแล้วครับมัดละห้าบาทครับสามกำสิบบาทซื้อมาจากตลาดก็มาเน็บไว้ครับค่าเดียวปงบ่พออาทิตย์กับปงกะ ประมาณบ่พอเดือนสองเดือนเฮาก็ได้เก็บกินได้เนาะครับเนาะ สุดท้ายนี้ก็จะได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยครับที่หน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ